เอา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 มามามารีดผ้าซะหน่อย <laughs> เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนหน้าปกใหม่นะ วันนี้ก็จะมารีดผ้านะคะ ช่วงช่วงว่างๆก็จะมารีดผ้า สวัสดีนะคะ เอาใครแม่นิ้ว <laughs> แม่นิ้วแม่นิ้วสวัสดีจ้า ช่วงว่างย่าจะรีดผ้าก่อน รีดผ้าไปด้วยขายไปด้วย หาเวลาเมื่อตะเจ้า ย่าสวัสดีตอนเที่ยง สวัสดีตอนเที่ยงจ้า พี่มาศพี่มาศสวัสดีจ้า ขายของไปด้วย รีดผ้าไปด้วย <laughs> น้องโดมสวัสดีค่ะ พี่มาศสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เพราะว่า ตั้งรอลูกค้าอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ขายไปแล้วตอนตั้งไม่ทันเนาะ แต่ว่ายังไม่หมดนะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนหน้าปกใหม่ <laughs> เปลี่ยน รอรับลูกค้าไปด้วย แล้วพอช่วงว่างก็เลยมารีดผ้า กดไลค์แล้วครับ ออกกล้องด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ย่ายังไม่ว่างออกกล้อง ขอบคุณค่ะพี่มาศ เมื่อกี้แม่เนียวนินทาครับ เหรอ <laughs> เอาเอาเอา <laughs> อันนี้เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวพาไปดูกับข้าวที่ขายวันนี้ วันนี้เหรอ วันนี้ขายขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยากะทิ แล้วก็แกงเขียวหวาน เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าสั่งเดี๋ยวย่าก็จะพาไปดู คุณแพร แพรวา กลางหน่อยระหว่าง อ๋อ <laughs> คุณแพร แพรวา สวัสดีนะคะ คุณพร พ พรเนาะ <laughs> ระวังเผลอรีบมา <laughs> บาวแอ สวัสดีค่ะ คุณ เอส แอล สวัสดีค่ะ น้อง <laughs> ใส่ ไม่ ตอนแรกย่าจะใส่รีดผ้านั่นแหละ แล้วคราวนี้พอดีตอนแรกว่าจะถ่ายตอนที่ลูกค้าเขาสั่งของนั่นแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าสั่งของ ย่าก็เลยมารีดผ้า ย่าก็เลยใส่ <laughs> โอ๊ย น้องพรก็ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ <laughs> ทำเมนูรีดผ้าไปก่อนนะ <laughs> เมนูอ่ะ เมนูอ่ะขายอยู่ แต่ว่า เดี๋ยวย่าจะพาไปดูก่อนว่า แต่ก็ใกล้แล้วล่ะ ก็ไม่ ไม่เยอะแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูรีดผ้านะ <laughs> แหม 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 เดี๋ยวก่อนนะ ดูหลังบ้านกันนะ นี่ขายของไปด้วย นี่ไง อันนี้น้ำยาป่า นี่นะคะ ก็หมดไปครึ่งแล้วล่ะ อันนี้น้ำยากะทิ เห็นไหม ก็ใกล้จะหมดแล้ว แล้วคราวนี้ช่วงที่เรารอลูกค้านะ เราก็ไปรีดผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกว่าจะใส่ที่รีดผ้าไง แล้วคราวนี้ไม่ทันได้ใส่ รีดผ้าไปไม่กวนแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณแพรวา แพรวา แพรวาที่ไหนเนาะ น่ากินค่ะ มา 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 ก็หมดไปอย่างละครึ่งแล้วล่ะ ก็หมดไปอย่างละครึ่งแล้ว แล้วคราวนี้ย่าก็เลยช่วงว่างเนาะ ขอบคุณค่ะแม่นิว ช่วงว่างย่าก็เลยว่า เออ มารีดผ้าซะหน่อยรอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เลยเป็นเมนูรีดผ้าไป <laughs> ช่วงนี้ก็ บางทีพอได้มานะ เพราะถ้าลูกค้าได้มาเนาะ ก็จะยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้ว่า เมื่อเช้าว่าจะขึ้นแล้วล่ะ แล้วตอนนี้กำลังยุ่งขายอยู่ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นเลย ก็เลยเอา เอา เอา เอาเมนูรีดผ้าใส่ แพรวา แพรวา แพร แพรวา น้องเปิ้ล เหรอ ย่า มีอะไรกิน มีหลายอย่าง มีน้ำยากะทิ เอาไหม น้องโดมต้องไม่กินเผ็ดแน่เลย น้ำยากะทิ แกงเขียวหวาน เอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งเมนูรีดผ้าไปให้น้องพรอยู่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ แต่ช่วงที่ไม่มีลูกค้าย่าก็จะมารีดผ้าเดี๋ยวย่าไปเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ไหม <laughs> หน้าโปรไฟล์ ทักทายกันก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะย่าก็จะมาขึ้นสักแป๊บหนึ่ง ก็จะขึ้นไม่นาน ขึ้นพอได้ส่งงานเนาะ นิดๆหน่อยๆนะ ย่าทำหลายเมนูทำลาบเมนูกับผัดหมูใส่ถั่วฝักยาว ขอบคุณนะคะบ่าวแอก็อร่อยนะน้องโดมเมนูลาบช่วงนี้ย่าไม่ค่อยได้ทำลาบเลย เดี๋ยวก็จะทำอยู่ว่าจะทำเมนูลาบแล้วก็ทำข้าวยำอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ข้างบนนะคะ ขอบคุณหกเลิฟหกไลค์นะคะ นี่ย่าก็จะพามารีดผ้าก่อนนะคะ ช่วงที่เหงาเหงาไม่มีลูกค้าย่าก็เลยว่าเออจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เจ๊ว่าเจ๊ว่าสวัสดีค่ะ ดูนะ <laughs> ย่าอย่าเอาโทรศัพท์ใกล้ครับกลัวโดนโทรอ๋อ ไม่ใกล้ไม่ใกล้ ดูดูนะมันเหมือนใกล้แต่อันนี้ห่างอยู่ห่างอยู่ ขอบคุณนะคะ นี่แหละพอเวลาว่างย่าก็จะเอาอย่างนี้แหละ เพราะว่าในการที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เสียเวลาแล้วก็เราก็มีอะไรทำเราก็ทำไปด้วย พอเวลามีขายของเราก็ไปขายของก่อน จะขึ้นสักแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ทักทายกันก่อนนะคะ ทักทายกันก่อน <coughs> เพราะว่าเราเราขายอยู่ในบ้านเนาะ มันก็จะสะดวกในการที่ว่าเราทำงานบ้านไปด้วยขายของไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็จะสาระก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เอาตามแบบฉบับเนาะ ตามแบบฉบับ <laughs> คุณน่านสวัสดีค่ะ เอ๊ะเขามาดูเขาบอกว่า เอ๊ะ หน้าปกทำไมเป็นกับข้าว พอเข้ามาทำไมเป็นรีดผ้าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณน่านก็บอกว่า เอ้า เป็นรีดผ้าได้ยังไงเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> ทักทายกันก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เราต้อง เรา เราจะไปรออย่างเดียวไม่ได้นะ มีเวลาเราก็ต้องทำเนาะงานบ้านเนาะ เพราะว่า ขายของก็จะมาเป็นช่วงๆ <coughs> พอได้เงียบก็เงียบนะ แต่พอ พอเวลา เวลา เวลาได้มาก็มาทีเดียว มาทีเดียวหลาย หลายเจ้าอย่างเงี้ย เมื่อกี้ ตะกี้แม่นิวขึ้น ย่าก็ไม่ได้ไป ย่าเห็นอยู่ ย่าทำกับข้าวอยู่ ย่าทำของอยู่ แล้วก็ ก็เลยไม่ได้เข้าไป วันนี้ วันนี้ก็จะบ่ค่อยได้ไปหาไผ่สักเท่าใดเนาะ ทักทายก่อนนะคะ คุณนิวเสน่ห์สวัสดีครับนะคะ จากคุณน่านนะคะ ได้อย่างกินกันเนาะแม่ตอนนี้ ตอนกลางวันได้อะไรกินกัน รีดชุดนักเรียนให้น้อง น้อง น้องคุณก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ แต่เมื่อเช้าว่าจะขึ้นทำ ทำอันนี้แล้วล่ะ แต่พอดีรีบเนาะ รีบทำโน่นทำนี่ทำอะไรจุกจุกจิกจิกก็มันยุ่งเนาะ ยุ่งก็เลยไม่ได้ขึ้น ก็เลยตอนนี้ก็เลยพอว่างหน่อยนึงก็เลยว่าเออมาขึ้นรีดผ้าก็ได้อะ เดี๋ยวเอาเมนูไปเมนูรีดผ้าไปให้น้องพรก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ใหม่นะ <laughs> หน้าโปรไฟล์รีดผ้านะ <laughs> น้องพรวันนี้มีหนังเหรอ วันนี้มีหนังใช่ไหม ถ้าน้องพรออกวิ่งงี้นะ ส่วนมากก็จะมีหนัง อ๋อ รีดแค่นี้แหละ บ่เป็นอย่างเจ้า จ้า แม่นิว เราก็จะต้อง แบบว่าอันไหนที่ว่าเวลาเราว่างเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เราก็ทำไปด้วย ขายของไปด้วย เราต้องมีความสามารถของเรานะ <laughs> ความสามารถรีดผ้านะ ความสามารถรีดผ้านะ ขายของไปด้วย บางคนเขาก็จะเริ่มออกไปข้างนอกกัน ร้านค้าก็จะเยอะนะ เดี๋ยวย่าจะให้ดูนะ ร้านค้าก็จะเยอะมากเลย ช่วงตอนเช้าเขาจะขึ้นกันอย่างนี้นะ ร้านค้าจะเยอะมาก เนี่ย เนี่ย ร้านค้ามีหลายร้านค้านะ เนี่ย เห็นไหม มีเยอะ ร้านค้าเยอะ เป็นสิบร้านเลยนะ มีผลไม้ก็มี ร้านน้ำก็มี นี่ ร้านกับข้าวอะไรก็มี อืม เห็นไหม ส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่ง ร้านโน่นนี่นั่นในหมู่บ้านมีหมดทุกอย่างนะ อย่างเงี้ย เนี่ย มีหมดทุกอย่างนะ ตั้งแต่น้ำผลไม้ มีอาหารตามสั่งร้านน้ำมีทุกอย่างอ่ะ แบบว่าเราเราไม่ต้องออกไปข้างนอกเนาะ ว่าจะตำถั่วเห็นย่าตำส้มตำเมื่อวานอยากกิน จัดเลยแม่นิว จัดจัดจัด ย่าก็จะขึ้นไม่นานหรอก เอาพอพอได้ส่งงาน พอได้ส่งงานนะ ขอสักยี่สิบนาทีก็พอแล้ว จะได้จะได้เพื่อนๆจะได้วิ่งไปหา ไปบ้านอื่นมั่งอะไรมั่งเนาะ ย่าก็จะขึ้นนิดเดียว เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนโปรไฟล์ข้างหน้าอยู่เดี๋ยวน้องพรแซวอีกนะเวลาเราเรารีดผ้าอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าเพราะว่าเราอะทำทำเกี่ยวกับอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่นึกถึงเมื่อวานเนาะเนาะแม่นิวเนาะ <laughs> เมื่อวานตำส้มอยู่ที่สวน เออย่าก็ลืมไปแทนที่จะขึ้นตอนเย็นก็ได้เนาะ ตอนเย็นว่าจะทำหมูย่างกินกันอยู่ ย่าก็ลืมนึกไป ไม่แน่นะ เย็นนี้อาจจะขึ้นใหม่ก็ได้ <laughs> ว่าจะทำกับข้าวอะไรกินกันอยู่ ขอบคุณพี่มาศมากนะคะ ขอบคุณแม่นิว ขอบคุณน้องพร ขอบคุณน้องโดม คุณน่าน แล้วก็ใครอีกหลายคนเลยนะ ที่ไม่ได้ทัก เอ่ยชื่อ เอ่ยนามก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ นี่ก็สิบหกนาทีแล้ว เจวาด้วยนะคะ ขอบคุณบาวแอด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ก็มากินเมนู <laughs> รีดผ้าไปก่อน กินเมนูเดี๋ยวย่าจะไปเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์อยู่ เดี๋ยวเขาแซวเอาอะไรเนี่ย ไม่ตรงปกเลย เนาะ ก็บอกเอากับข้าวขึ้นกลายเป็นเมนู คุณเปียนุชสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณเปียนุช บางทีเราก็อาจจะไปไม่ค่อยทั่วถึงนะคะ บางทีแบบ นานๆก็อาจจะไปหาเพื่อนเก่าสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราเพื่อนพอเพื่อนเยอะเราก็อาจจะไปไม่ทั่วถึง ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝุ่นก็จะเยอะเนาะ ที่แถวย่าก็เยอะมากเลยฝุ่น ช่วงเช้า ช่วงเช้าฝุ่นละอองเยอะมาก แต่พอพอสายๆแล้วพอแดดออกเนี้ยก็จะค่อยๆจาง ไปไหนก็ ปิดแมสปิดจมูกกันด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเนาะ เขาเรียกว่า พี เอ็ม พี เอ็ม อะไรนะ มันเยอะมากเลย เดี๋ยวอันนี้ก็ได้อันนี้ละ เดี๋ยวย่าก็จะขออนุญาตลงก่อนนะคะ เอาแค่นี้ก็พอเนาะไม่ต้องยาวมาก เพราะมันไม่มีสาระอะไรมากมาย <laughs> ขอบคุณแม่นิวนะคะ ขอบคุณคุณเปียนุช ขอบคุณคุณน่านนะคะ น้องพร เจวา แล้วก็ น้องโดม พี่มาศด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะอ่าน้องดา น้องดา สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้น้องดาทักทายสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวย่าก็จะลงละ ขอบคุณมากค่ะน้องดา ว่าจะไม่ขึ้นแล้วน้องดาก็เลยว่าอ่ะขึ้นซะหน่อยพอได้ส่งงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เมื่อเช้าก็รีบๆทำก็เลยไม่ได้ขึ้น ก็เลยขึ้นสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้น้องดาทักทายส่งงานส่งงานใช่ใช่ใช่น้องดา พอได้ส่งงานหน่อยน้องดา เพราะว่าเราไม่ได้ส่งงานเนาะเพราะว่าเราเคยขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ขึ้น เราก็มาขึ้นส่งงานสักน้อยนึงก็ยังดี ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะน้องดาเนาะขอบคุณค่ะน้องดา เพราะว่าช่วงที่ว่างเนาะไม่มีไม่มีออเดอร์มาย่าก็จะรีดผ้าไปด้วย เพราะว่ามันมีผ้ารีดเราก็รีดผ้าไปด้วย ช่วงนี้ก็เลยช่วงวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ก็จะรีดผ้า แต่อาทิตย์หนึ่งก็รีดประมาณสองครั้งสามครั้งนี่แหละ ถ้าเราทิ้งไว้แบบทั้งอาทิตย์นะเดี๋ยวผมจะส่งงานบ้าง <laughs> กี่โมงน้องพร <laughs> กี่โมง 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 บอกแล้วเดี๋ยวย่าจะได้ไปถูกจะได้จะได้จ้องโทรศัพท์ไว้ <laughs> กี่โมงบ่ายเหรอบ่ายโมงเหรอ <laughs> รีบเลยรีบเลย <laughs> แหม กี่โมงบ่ายโมงบ่ายสอง <laughs> ส่งงานส่งงาน นะนะนะ เป็นเป็นเป็นบางครั้งน้องดาบางครั้งก็เรียบบางครั้งก็ไม่เรียบ แต่ว่า แต่เราพ่นไอเราฉีดน้ำยารีดผ้าไปอ่ะ มันก็เรียบอยู่นะ ขอบคุณมากนะคะ อยู่นี่ไม่ค่อยได้รีดเลย ช่องเสื้อส้มนะ ถ้าขึ้นไลฟ์อ๋อ ช่องอีกช่องหนึ่งอะเหรอ ช่องน้อยๆอะเหรอ โอเค โอเค ใส่เสื้อกันหนาวเยอะอ๋อใช่ ช่วงนี้หน้าหนาวก็จะใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ใส่เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยเนาะน้องดาเนาะก็จะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวย่าจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จะได้ไปบ้านเพื่อนๆกันเนาะช่องน้อยๆย่าใช่ใช่ <laughs> ช่องน้อยๆ <laughs> ช่องน้อยๆน้องพรใช่ไหม กี่โมงล่ะ กี่โมงน้องพร <laughs> ย่าจะขออนุญาตลงก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะย่าจะไม่เอ่ยชื่อแล้วนะ เมื่อกี้เดี๋ยวย่าจะลืม แล้วพบกันใหม่นะคะ พบกันที่บ้านน้องพรนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ช่องนั้นมีเพื่อนสามคนพี่ดา ย่าสาว <laughs> บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเออสามคนก็ยังดีขอบคุณคุณน่านด้วยนะคะ